ศรีธรรมราชมาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดเต็มอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น แจกจริงไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันที มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า แปดร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่